เรื่องของสมรรถนะนะครับในการสอบในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ที่บอกว่าต้องมีการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง จริงๆแล้วนะครับ สมรรถนะ ที่เป็นสมรรถนะทางการบริหารเนี่ยที่มีการแชร์กันอยู่ในโซเชียลขณะนี้นะครับว่า ในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 สมรรถนะ 1 ก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง 2 ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ 3 เป็นเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็ 4 เป็นเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ครับว่า ในการสอบเนี่ยนะครับ ท่านที่ จะสอบในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกอง สอบตำแหน่ง หัวหน้าสำนักปลัด สอบปลัด รองปลัดระดับกลาง ที่จะใช้วิธีการในการสรรหาด้วยการคัดเลือก จึงจะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ 4 สมรรถนะนี้นะครับ ตามที่เห็นแชร์กันอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับ ส่วนท่านที่สอบหัวหน้าฝ่าย ท่านที่สอบรองปลัดเนี่ยท่านสอบข้อกฎหมาย สอบความรู้ความสามารถ ที่เป็นพวกระเบียบข้อกฎหมาย ท่านต้องอ่านหนังสือทำความเข้าใจให้ตรงกับขอบเขตเนื้อหาวิชาที่ท่านใช้ในการสอบนะครับ ไม่ได้ สอบสมรรถนะทั้งหมดทุกตำแหน่งนะครับ ในการทดสอบ สมรรถนะเนี่ย ท่านก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการทดสอบถึง คุณลักษณะ เป็นเรื่องของการทดสอบถึงขีดความสามารถ ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในการทำงาน ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ มันก็เป็นเรื่องที่ ท่านจะต้องมาทำความเข้าใจ และเวลาไปทำข้อสอบเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ ถามในเชิงของความจำแต่เป็นการวัดในเชิงของทักษะในการทำงาน วัดถึงทักษะในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา ภายใต้ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ใน การเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ อย่างเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้พี่ก็ได้บรรยาย ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ได้อธิบายถึง ทำไมจะต้องมีการทดสอบสมรรถนะ ครับ แล้วก็อธิบายให้เกิดความเข้าใจว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ย เป็นการวัดถึงอะไร แล้วก็ได้อธิบายถึงตัวชี้วัด ให้เห็นแต่ละตัวครับว่า ในสมรรถนะอย่างเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในระดับที่ 1 ตัวชี้วัดที่1เนี่ยมีลักษณะอย่างไร ตัว ชี้วัด ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นครับ ว่าในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยนะครับมีลักษณะอย่างไร ซึ่งใน การสอบเนี่ยนะครับ ในแต่ละตำแหน่งในแต่ละระดับเนี่ยท่านจะต้องดูว่าท่านสอบในตำแหน่งไหน แล้วก็มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ระบุความต้องการของสมรรถนะในระดับของท่านเนี่ยเอาไว้ ระดับไหน อย่างตัวนี้นะครับ เอามาตรงนี้เลย อันนี้เป็นตำแหน่งปลัดนะครับ ที่ระบุเอาไว้ว่าท่านจะต้องมีสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในระดับที่ 4 ท่านจะต้องมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ในระดับที่ 4 ความสามารถในการพัฒนาคนในระดับที่ 4 ความเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ในระดับที่ 4 ก็คือสมรรถนะเขาจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับเหมือนกับขั้นบันได ท่านจะต้องคนที่จะสอบปลัดในระดับสูงเนี่ยนะครับ จะต้องมีสมรรถนะในระดับที่4เนี่ยรวมไปถึงการ ที่ เป็นสมรรถนะประจำสายงานเนี่ยนะครับเรื่องของการกำกับการติดตามอย่างสม่ำเสมอ การแก้ไขปัญหาแบบมืออาชีพ การสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่น ของปลัดระดับสูงเนี่ยนะครับ ต้องการสมรรถนะ ทุกตัวเลยนะครับ ในระดับที่4เนี่ยท่านต้องมาดูว่า สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดสมรรถนะในระดับที่ 4 ของท่านเนี่ยนะครับ มี ลักษณะของการ ชี้วัดเนี่ยอย่างไร อย่างคนที่สอบปลัดในระดับกลาง นะครับขอย้อนกลับมาครับที่ปลัดระดับกลางรวมไปถึง คนที่สอบ ในตำแหน่ง รองปลัดในระดับกลาง ของอบต.ของเทศบาลที่ใช้วิธีการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ ยกเว้นคนที่เข้ารับการสรรหาในตำแหน่งรองปลัดระดับกลางของอบจ.นั้นท่านจะต้องไปเข้ารับการทดสอบ คัดเลือกเป็นความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย อันนี้คนที่จะสอบรองปลัดระดับกลาง เฉพาะคนที่อยู่ในสายงานตรงนะคือจากปลัดต้นไปรองปลัดกลาง จากรองปลัดต้นไปรองปลัดระดับกลาง แล้วก็คนที่สอบเปลี่ยนสายงาน ที่ต้องสอบทั้งความรู้ความสามารถแล้วก็ สมรรถนะ ท่านที่จะ เปลี่ยนสายงานอย่างตอนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งผอ.กองระดับกลาง แล้วก็มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหา ในตำแหน่ง รองปลัดระดับกลางเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องสอบทั้งสอบคัดเลือกแล้วก็คัดเลือก คัดเลือกคือการทดสอบสมรรถนะ ท่านที่สอบคัดเลือกนี่คือสอบความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับระเบียบ ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถที่จะ แชทสดในช่องแชทได้ในเวลานี้นะครับ ท่านมีคำถามมีข้อสงสัยท่านก็สามารถที่จะแชทสดในเวลานี้ได้ครับมีท่านที่เข้ามารับชมอยู่สดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านลิงก์นี้ดูเผยแพร่สาธารณะนะครับท่านสามารถที่จะแชร์ เพื่อบอกต่อได้นะครับว่าในการสอบในรอบนี้เนี่ยในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากที่แชร์กันในโซเชียลขณะนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าในการสรรหาสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่หัวหน้าสำนักปลัดผอ.กอง รองปลัดระดับกลางปลัดระดับต้นระดับกลางระดับสูงผอ.กองไม่ว่าจะเป็นผอ.กองสวัสดิการสังคมผอ.กองคลังต้นกลางสูงผอ.กองช่างผอ.กองการศึกษาผอ.กองสาธารณสุขเนี่ยเขาจะใช้วิธีการในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารแล้วท่านต้องมาดูว่าสมรรถนะใน มาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่านเนี่ย เขาต้องการ ตัวชี้วัด ถึงพฤติกรรมของท่านเนี่ยในระดับไหน อย่างตรงนี้ คนที่จะสอบรองปลัดระดับกลางคนที่จะสอบ ปลัดระดับกลาง สมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงต้องการตัวชี้วัดของท่านเนี่ยในระดับที่3ความสามารถการเป็นผู้นำก็3ความสามารถในการพัฒนาคนก็3ความสามารถในการคิดในเชิงกลยุทธ์ก็ระดับ3เหมือนกัน อย่างท่านที่จะสอบในตำแหน่ง ปลัด ในระดับต้น เฉพาะปลัดในระดับต้นนะครับ รองปลัดในระดับต้นเนี่ย จะสอบคัดเลือกคือสอบความรู้เกี่ยวกับระเบียบข้อกฎหมาย อันนี้จะเป็นของปลัดระดับต้น ของปลัดระดับต้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ วัดถึงความสามารถในเรื่องของการ เป็นผู้นำ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการพัฒนาคนในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยต้องการตัวชี้วัดของท่านในระดับที่2ท่านต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ อย่างท่านที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด นะครับในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเอาอันนี้ระดับกลาง นะครับอันนี้ระดับกลาง แตกต่างนะเห็นไหม ถ้าเป็นของ เอาไปเอาสปต้นก่อนได้เทียบ กับปลัดต้น อันนี้คือของปลัดต้นไอ้ของสปต้น อันนี้ของปลัดต้น ปลัดในระดับต้นต้องการตัวชี้วัดในระดับที่ 2 หัวหน้าสำนักปลัดต้องการตัวชี้วัดที่เป็นพฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการเป็นผู้นำความสามารถในการพัฒนาคนในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยของหัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นต้องการระดับที่ 1 ส่วน ใน <coughs> ระดับกลางนะครับหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลางเนี่ยนะครับ ก็ มีระดับที่สูงขึ้นครับ ขยายตัวให้เห็นว่า หัวหน้าสำนักปลัดระดับกลางนี้ต้องการในระดับที่ 2 ซึ่งในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยนะครับ ก็จะอธิบายในส่วนของ เนื้อหา ตามไฟล์ PDF ในชุดนี้นะครับที่เป็น สมรรถนะประจำผู้บริหาร 4 สมรรถนะ นะครับ เมื่ออธิบายในเนื้อหาแล้ว ก็จะชี้ให้เห็นถึงระดับของสมรรถนะในแต่ละตัว ว่า ในระดับที่ 1 ท่านจะต้องมีพฤติกรรมหรือมีการแสดงคุณลักษณะในตัวตนของท่านเนี่ยอย่างไร แล้วก็จะนำพาท่านไปทำแบบทดสอบทำข้อสอบนะครับ ก็จะมีตารางในการไลฟ์สดให้นะครับนี่ก็จะเป็นตารางให้ในพุทธส่งให้เฉพาะท่านที่ อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนนะครับนี่ก็จะเป็นในชุดนี้นะครับจะมีแบบทดสอบอยู่ที่ 1,400 ข้อ ครับมี 1,400 ข้อ ซึ่งเป็นคำถามที่เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบจริงนั่นก็จะได้ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในการสอบนะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีตารางอธิบายให้ว่าวันไหนที่ท่านต้องเรียนรู้เรื่องอะไร ก็มีแผนในอ่านหนังสือนะครับแม้ว่าท่านไม่ได้รับชมการถ่ายทอดสด ท่านก็มาดูย้อนหลังในเวลาไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ อย่างในวันนี้นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของการเป็นความสามารถในการเป็นผู้นำก่อนหน้านะครับ จะเป็นเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง แต่สมรรถนะตัวที่2เนี่ยนะครับที่ท่านจะต้องรู้เนี่ยก็คือเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำนะครับ ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยนะครับ สิ่งแรก ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจก่อนว่า สมรรถนะในเรื่องของความสามารถ ในการเป็นผู้นำเนี่ย มันคืออะไร สมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ในคำจำกัดความ ในเบื้องต้นนะครับ ให้ท่านเข้าใจแบบนี้ครับว่า เป็นเรื่องของ คุณลักษณะ หรือทักษะ แล้วก็พฤติกรรมที่ทำให้ ตัวท่านนะครับ สามารถที่จะไปชี้นำ ชักจูง สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็บริหารจัดการกับทีมหรือว่าองค์กรเนี่ยให้ก้าวไปสู่เป้าหมายร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เวลาทำข้อสอบเนี่ยข้อสอบเขาไม่ได้ถามถึงความจำข้อสอบเขาไม่ได้วัด ที่ความจำว่าท่านไปจำระดับของสมรรถนะหรือไปท่องจำระดับตัวชี้วัด ตามตัวอย่างตามมาตรฐาน แต่เขาจะเน้นถึงทักษะในการตัดสินใจในการทำงาน ในการ เลือกคำตอบ ในห้องสอบว่า ท่านมีคุณลักษณะแบบนี้ หรือไม่อย่างไร ซึ่งพฤติกรรมในการ เป็นผู้นำเนี่ยนะครับ หรือว่าคุณลักษณะ ในการเป็นผู้นำเนี่ย ก็มีหลายอย่างนะ เช่น การเป็นผู้นำเนี่ยต้องกล้าที่จะรับผิดชอบ ผลของการตัดสินใจ ไม่รับเฉพาะชอบนะมีผิดมาก็รับ มีชอบมาก็รับ เรียกว่ารับผิดชอบ พูดแล้วต้องทำจริงครับต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีม ไม่ได้พูดวันนี้พูดอย่าง แล้วก็วันหลังก็จะไปเปลี่ยนคำอีกอย่างอันนี้ถือว่าไม่ใช่คุณลักษณะของการเป็นผู้นำ ผู้นำนะครับจะต้องมี คุณลักษณะที่ เปิดโอกาสให้กับทีม ได้แสดงความคิดเห็นถึงแม้ว่าสิ่งที่เป็นการแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ยจะเห็นต่างจากตัวคนที่เป็นผู้นำ ไม่ว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานหรือทีมงานมีความเห็นต่าง แต่ก็ต้องสามารถที่จะ เปิดใจรับฟังแต่การรับฟังเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเป็นการรับฟังเพื่อที่จะฟังแล้วเอาไปตัดสินใจตามที่คนที่เห็นต่าง คุณลักษณะอย่างหนึ่งในการเป็นผู้นำเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทีมงานจากลูกน้องจากผู้ใต้บังคับบัญชาหรือจากคนที่เกี่ยวข้อง เป็นกลยุทธ์ในการหาข้อมูล ต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงานแต่สุดท้ายในการตัดสินใจ ว่าจะทำสิ่งไหนไม่ทำสิ่งไหนเนี่ยก็อยู่ที่ตัวผู้นำไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นผู้นำแล้ว สมรรถนะบอกว่าในการเป็นผู้นำจะต้อง เปิดโอกาสให้ทีมแสดงความคิดเห็นและไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อตามที่ทีม ที่แสดงความคิดเห็นมา ในการตัดสินใจในการทำงานท่านต้องเป็นคนที่ตัดสินใจในการทำงานตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของท่านเอง และในขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเมื่อ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านหรือทีมงานของท่านเนี่ยนะครับได้ มีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองเนี่ยของเขาเองเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้อง สนับสนุนครับ เช่นการเข้ารับการอบรมการเติบโตในหน้าที่การงานอย่างเนี้ย จะมีบางท่านนะครับที่บอกว่า ผู้บังคับบัญชาไม่อยากให้ท่านไปเข้ารับการสรรหาเกรงว่าท่านจะสรรหาได้ แล้วก็ต้องเปลี่ยนที่ทำงาน อันนี้ ไม่ใช่ความสามารถในการเป็นผู้นำละ นะครับซึ่งผู้นำเนี่ยนะครับจะต้อง สนับสนุนและก็พัฒนาศักยภาพของบุคลากรของลูกน้องของทีมงานเมื่อลูกน้องเมื่อเติบโตได้สามารถที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เนี่ยก็ต้องสนับสนุนเขา นะครับรวมไปถึงจะต้องรักษาความยุติธรรมความโปร่งใส แล้วก็มีความเป็นกลาง ซึ่งท่านสามารถที่จะ เรียนรู้ถึงทักษะ หลักในการ เลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะ ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ตัวชี้วัด ระดับของตัวชี้วัด ใน การแสดงถึงพฤติกรรมในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยนะครับท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิจะใช้เป็นพื้นที่ในการแชร์ ลิงก์ในการบรรยายที่เผยแพร่สาธารณะ ในเรื่องของสมรรถนะนะครับในกลุ่มไลน์นี้นะครับกลุ่มนี้รับอยู่ที่500 คนนะครับ อย่างในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความสามารถในการกำหนดทิศทางชักจูงแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น พร้อมทั้ง บริหารจัดการทีม อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนำพาองค์กรเนี่ยไปสู่ เป้าหมาย ท่านก็ไปฝึกฝนเรียนรู้ ในการวัดถึง สมรรถนะ ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำยกตัวอย่างให้ครับ <coughs> หากท่านรับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมโครงการใหม่แต่ทีมส่วนใหญ่ไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยท่านจะทำอย่างไร เพื่อสร้างความร่วมมือภายในทีมแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างใน การ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้นำว่าถ้าหากว่าท่านได้รับมอบหมายงานแล้วงานนั้นเนี่ยท่านไม่เคยทำ แล้วท่านทำอย่างไร ท่านจะให้คนอื่นเขาทำหรือว่าท่านจะให้ คนอื่นทำแล้วทีมท่านไม่ทำหรือยังไงก็เดี๋ยวก็ไปเรียนรู้กันในเรื่องของ หลักในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะ ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเมื่อคืนนี้นะครับท่านก็เห็นแล้วล่ะว่าท่านได้หลักในการเลือกคำตอบละว่าการทำงานเนี่ยเรามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างไรบ้างแล้วก็เราจะต้องใช้หลักการใดในการที่จะไป ตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ใน ห้องสอบนะครับ ลิงก์นี้มีเผยแพร่สาธารณะนะครับ คนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิด ตามที่แชร์ในโซเชียลนะครับ ว่ารุดแยกกลุ่มในการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ย ตามตำแหน่งตามระดับตามสังกัดของท่าน นะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านเห็น ถึงความแตกต่างในเรื่องของตัว ชี้วัดในระดับ ในแต่ละระดับ ของแต่ละตำแหน่งของแต่ละระดับในการสอบ นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ